สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวต่างชาติ ฝรั่งทึ่ง Amazing ประเพณีแข่งขันวิ่งควาย เมื่อยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันเผยแพร่คลิปวิดีโอประเพณีแข่งขันวิ่งควาย ผู้รับชมชาวต่างชาติต่างก็รู้สึกทึ่งตื่นเต้นสนุกสนาน Amazing บางคนก็นำไปเปรียบเทียบกับเทศกาลวิ่งกระทิงในประเทศสเปน สำหรับประเพณีการแข่งขันวิ่งควายเป็นหนึ่งในประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี มีการจัดมากว่า 100 ปีแล้ว โดยจัดขึ้นทุกปีในวันขึ้น 16 ค่ำเดือน 11 ก่อนออกพรรษา 1 วัน เพื่อเป็นการทำขวัญควายและให้ควายได้พักผ่อนหลังจากการทำนามายาวนาน จาก YouTube ช่องไลท์วิทเซิร์ก็มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวต่างชาติท่านแรกครับ เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นการแข่งขันวิ่งควาย คนขี่ควบมันเหมือนกับจ็อกกี้ควบม้าดูสนุกสนานตื่นเต้นมากกว่าเทศกาลวิ่งกระทิงที่ประเทศสเปนเสียอีก น่าเสียดายประเพณีจัดไม่ตรงช่วง high season ไม่อย่างนั้นคงได้ไปดูในสนาม ท่านต่อไปครับ อยากไปดูในสนามจริงคงได้ความรู้สึกเหมือนดูแข่งม้า แต่คิดว่าการแข่งวิ่งควายน่าจะสนุกและตื่นเต้นมากกว่าเพราะควายไม่ได้มีไว้ขี่เหมือนม้า ดังนั้นการขี่และบังคับให้ไปตามทิศทางคงเป็นเรื่องยากกว่าม้า ท่านต่อไปครับ ขอบคุณที่แชร์การแข่งขันวิ่งควายให้ดูมันสนุกและตื่นเต้นมาก นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีที่ต้องไปดูสักครั้ง holiday ปีหน้าที่เมืองพัทยาคงไม่พลาดแน่นอนแล้วเจอกันนะเจ้าควายผู้น่ารัก ท่านต่อไปครับ มันไม่น่าจะเป็นแค่ประเพณีควรยกระดับให้เป็นเทศกาลเหมือนเทศกาลวิ่งวัวกระทิงที่ประเทศสเปน การเอาควายมาขี่วิ่งแข่งขันกันมันคงไม่มีที่ไหนอีกแล้วในโลกใบนี้ ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวประเทศไทยคงต้องไปดูให้ได้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ประเพณีการแข่งขันวิ่งควายมันมีศักยภาพพอที่จะเป็นเทศกาลระดับโลก แม้กระทั่งเทศกาลแข่งขันขี่ม้าพยศหรือป่าบัวพยศในสหรัฐอเมริกา ก็ยังสนุกตื่นเต้นสู้การแข่งขันวิ่งควายไม่ได้ ท่านต่อไปครับ ฉันไป holiday ที่ประเทศไทยเกือบทุกปีไม่พัทยาก็หัวหิน แต่ทำไมไม่รู้ว่ามีการแข่งขันวิ่งควายแบบนี้ น่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรปีหน้าจะไป holiday ที่พัทยาอีกครั้ง คราวนี้ต้องไปดูให้ได้คงไม่พลาดแน่นอน ท่านต่อไปครับ ประเพณีการแข่งขันวิ่งควายจัดขึ้นทุกปีหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง มันก็เหมือนกับประเพณีในยุโรปและสหรัฐอเมริกาที่เป็นวิถีชีวิตของเกษตรกร แต่การแข่งขันวิ่งควายมันสนุกตื่นเต้นมากกว่า ท่านต่อไปครับ Amazing มากๆ เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นคนขี่ควายวิ่งแข่งขันกัน พวกเขาฝึกควายเพื่อใช้ในการแข่งขันได้ดีมาก เพราะปกติควายจะไม่วิ่งเร็วขนาดนี้ คนขี่ควบมันเหมือนจ็อกกี้กำลังควบม้า ถ้าเพิ่มระยะทางมากขึ้นคงสนุกมากกว่านี้ ท่านต่อไปครับ ไม่รู้ว่าควายที่ใช้ในการแข่งขันมันถูกฝึกมาเพื่อแข่งขันหรือไม่ หรือเป็นควายที่ชาวนาใช้งานปกติ ถ้าเป็นควายที่ใช้งานปกติก็ต้องยอมรับว่าคนขี่มีทักษะสูงมากที่สามารถบังคับควายได้ขนาดนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ถึงแม้จะเป็นควายที่ถูกฝึกมาเพื่อแข่งขันยังไงก็ยากกว่าการฝึกม้าอยู่ดี เพราะธรรมชาติของม้าและควายมันต่างกัน ม้าเป็นสัตว์พาหนะขนส่งแต่ควายเป็นสัตว์ใช้แรงงานในภาคเกษตรกรรม ท่านต่อไปครับ เป็นงานประเพณีที่เต็มไปด้วยสีสันสนุกสนานเหมือนงาน festival ในสหรัฐอเมริกา แต่ไฮไลท์ของงานคือการแข่งขันวิ่งควาย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ดูคนขี่ควายวิ่งแข่งกัน ถ้าดูที่สนามจริงคงสนุกกว่านี้ ท่านต่อไปครับ ขอรายละเอียดวันเวลาและสถานที่ในการจัดงานปีหน้าด้วย ถ้ามีช่วยแชร์ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะ เพราะปีหน้าวางแผนจะไป holiday ที่ประเทศไทยเมืองพัทยา เพื่อจะปรับแผนการเดินทางให้มันตรงกับช่วงเดือนที่จัดงาน ท่านต่อไปครับ แข่งม้าคนขี่จะนั่งตรงกลางหลังม้าส่วนแข่งควายคนขี่จะนั่งตูดควาย ส่วนวิธีการควบคุมก็คล้ายกันคือใช้หัวเข่าทั้งสองข้างตบเข้าที่ตัวม้าและควาย ส่วนอุปกรณ์สำหรับเพิ่มความเร็วก็ใช้แส้เหมือนกัน ท่านต่อไปครับ คาวบอยสหรัฐอเมริกาแข่งขันขี่ม้าพยศยังไม่สนุกตื่นเต้นเท่ากับชาวนาไทยแข่งขันขี่ควายวิ่ง พวกเขาควบคุมควายด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยม แถมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวอีกด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ขนาดคาวบอยนั่งหลังม้ายังมีอานม้าแต่ชาวนาไทยนั่งหลังควายไม่มีอานควาย มันบ่งบอกถึงความชำนาญและทักษะที่ยอดเยี่ยมของชาวนาไทย เก่งมากที่ทำให้ควายวิ่งเร็วเหมือนม้าแถมไม่ตกหลังควายอีกด้วย ท่านต่อไปครับ เคยดูขี่ม้าแข่งขี่อูฐแข่งแต่ไม่สนุกเท่าขี่ควายแข่ง เพราะควายไม่ได้เป็นสัตว์พาหนะขนส่งเหมือนม้าและอูฐ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้มันวิ่งเร็วขนาดนี้สุดยอดมากอยากดูในสนามจริง ท่านต่อไปครับ นี่แหละคือสีสันการท่องเที่ยวไทย นอกจากธรรมชาติและวัฒนธรรมก็ยังมีประเพณีที่เป็นกิจกรรมสนุกสนานตื่นเต้นแบบนี้ ยังมีอีกหลายประเพณีในประเทศไทยถ้าไปเที่ยวครบทุกภาคก็จะได้สัมผัส ท่านต่อไปครับ ควายที่ใช้ในการแข่งขันดูมันเชื่องมากไม่มีอาการตื่นตระหนกเมื่อได้ยินเสียงผู้คนโห่ร้องเชียร์อยู่ข้างสนาม ถ้าเป็นควายป่ามันคงตกใจวิ่งไล่ขวิดแตกกระเจิงไปแล้ว แสดงว่ามันถูกฝึกสอนมาเป็นอย่างดี ท่านต่อไปครับ น่าทึ่งและ Amazing มากควายใช่ว่าจะขี่ง่ายเหมือนม้า เป็นประเพณีที่ควรยกระดับให้เป็นเทศกาลหรือไม่ก็จัดการแข่งขันระดับโลกไปเลย เพราะไม่มีประเทศไหนเอาควายมาขี่แข่งขันเหมือนประเทศไทยอีกแล้ว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คิดว่าถ้าทำสนามแข่งขันเหมือนกับสนามแข่งม้าน่าจะดูดีและสนุกตื่นเต้นมากกว่านี้ สนามแข่งไม่ได้มาตรฐานคนขี่ก็ไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน ถ้าเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการแข่งขันคงเจ็บทั้งคนและควาย ท่านต่อไปครับ เป็นประเพณีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากคงไม่มีประเทศไหนเอาควายมาขี่วิ่งแข่งกัน นี่แหละคือเสน่ห์ของการท่องเที่ยวไทย หลากหลายวัฒนธรรมประเพณีและธรรมชาติอยากไปดูที่สนามจริงคงสนุก ท่านต่อไปครับ ไม่น่าเชื่อควายจะวิ่งเร็วขนาดนี้แถมยังให้คนขี่ควบเหมือนควบม้าอีก ควายเป็นสัตว์ที่มีความจำสั้นไม่รู้มันจำคนขี่มันได้อย่างไร ไม่เหมือนม้าขนาดไม่ได้เจอคนขี่หลายเดือนมันยังจำได้ ท่านต่อไปครับ ครั้งแรกที่เห็นคนขี่ควายวิ่งแข่งกันจะว่าแปลกมันก็แปลกนะเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ทึ่งคนขี่และควายมากกว่าทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมว่าควายไม่ใช่สัตว์พาหนะขนส่ง ท่านต่อไปครับ เป็นประเพณีที่น่าเที่ยวนะคงจะสนุกและตื่นเต้น เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นเอาควายมาขี่วิ่งแข่งกัน เจ้าควายก็น่ารักเชื่องไม่มีอารมณ์หงุดหงิด ถ้าไปเที่ยวประเทศไทยอีกครั้งและตรงช่วงจัดงานจะไปดูแน่นอน ทัศนคติของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ ประเพณีขี่ควายวิ่งแข่งขันมันว้าวมาก Amazing Thailand ขี่ม้าและอูฐวิ่งแข่งขันก็เคยเห็นมาแล้ว แต่ให้ความรู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นไม่เท่ากับขี่ควายวิ่งแข่ง ถ้ามีโอกาสต้องไปดูแน่นอน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวต่างชาติ ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ